มีดหมอหลวงพ่อชิต วัดบ้านสนวน อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของมีดหมอพญาครุฑ รุ่นสร้างโบสถ์14 ประการอธิษฐานใช้ได้ครอบจักรวาลอย่างที่ผมได้เคยนำเรียนไปแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงมวลสาร108 อย่างของมวลสารที่ติดอยู่ปลายมีด ของมีดหมอรุ่นพญาครุฑรุ่นสร้างโบสถ์หลวงพ่อชิตวัดบ้านสนวนกันฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยรับชมเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะครับวันนี้พบกันอีกครั้งกับผม KC บารมีพุทธสโรวันนี้เราจะศึกษามีดหมอหลวงพ่อชิตวัดบ้านสนวนขนาดใบมีด 2.5 นิ้วเป็นมีดหมอพญาครุฑรุ่นสร้างโบสถ์หลวงพ่อชิตวัดบ้านสนวนเตชะธรรมโมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยด้ามแกะสวยงามมากเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าถึงรายละเอียดมวลสารทั้ง108อย่างทั่วประเทศไทยที่ อยู่ในมีดหลวงพ่อชิตวัดบ้านสนวน ที่บอกว่าเป็นมวลสาร108อย่างคือมวลสารที่ เขาเอามาหลอมรวมกันแล้วตัดมาติดปลายมีดนี่ตัดมาติดปลายมีดนี่คือเป็นทั้งแท่งเลยนะเป็นทั้งอันนะคือเขาตัดมาเสร็จปุ๊บเขาจะมาเชื่อมติดกันเขามีวิธีการเชื่อมเสร็จปุ๊บ เขาก็จะเอามาติดไว้เป็นปลายอย่างนี้เป็นเหมือนทองเหลืองนี่เห็นป่ะครับแล้วมีดเนี่ยจานเต็มทุกเล่มนะหลวงพ่อจานที่ใบทุกเล่มนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามวลสาร108อย่างมีอะไรบ้างนะครับ เชิญรับชมเลยครับ อย่างที่ผมเคยได้นำเรียนไปในคลิปที่แล้ว อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของมีดหมอพญาครุฑรุ่นสร้างโบสถ์หลวงพ่อวัดบ้านสนวนทั้ง14ประการอธิษฐานใช้ได้ครอบจักรวาลแต่ไม่เกินกรรมวันนี้ผมจะมาเล่าถึงรายละเอียดชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์108อย่างทั่วประเทศของมีดหมอพญาครุฑรุ่นสร้างโบสถ์หลวงพ่อชิตวัดบ้านสนวน 1. นภศูลปลายยอดเจดีย์พระบรมธาตุไชยา 2. เหล็กพระธาตุพนม 3. เหล็กพระธาตุหนองแวง 4. สัตตโลหะพระมหาธาตุราชบุรี 5. สัตตโลหะพระธาตุดอยตุง 6. เหล็กพระธาตุลำปางหลวง 7. เหล็กมหาธาตุนครศรีธรรมราช 8. เหล็กพระมหาธาตุวัดอรุณวราราม 9. สลักเงินองค์พระธาตุพนม 10. เหล็กพระธาตุขามแก่น 11. เหล็กพระธาตุบังพวน 12. สัตตโลหะพระมหาเจดีย์วัดพุทธไทยสวรรค์ 13. เหล็กยอดพระปฐมเจดีย์ 14. หลักประตูอุโบสถวัดโพชัยของหลวงพ่อพระไสย 15. หลักวิหารหลวงพ่อเพชรวัดบางจังหวัดกำแพงเพชร 16. เหล็กอุโบสถวัดสุทัศน์ 17. เหล็กวิหารพระมหามงคลบพิตร 18. เหล็กอุโบสถวัดบวรนิเวศ 19. เหล็กคานอุโบสถวัดพระแก้ว 20 สังควานอนอุโบสถวัดพระแก้ว 21 ตะปูสังควานอนวัดพระธาตุพนม 22 ตะปูสังควานอนเมืองเก่าสุโขทัย 23 ตะปูสังควานอนอุโบสถวัดหลวงพ่อโสธร 24 ตะปูสังควานอนอุโบสถวัดระฆัง 25 ตะปูสังควานอนอุโบสถวัดชนะสงคราม ตะปูสังควานอนอุโบสถวัดชนะสงคราม สมาชิกนำมาร่วมบุญ 26 ตะปูสังควานอนวัดเกตชัยโย 27 สลักเงินมณฑปพระพุทธบาทสระบุรี 28 สลักทองเหลืองมณฑปพระพุทธบาทสระบุรี 29 เหล็กยอดพระปราง3ยอดจังหวัดลพบุรี 30 เหล็กพระธาตุนาดูน 31 ตะปูเงินมณฑปหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ 32 ตะปูอุโบสถวัดสะทะเลหลวงพ่อเทศอาจารย์ของหลวงพ่อเดิม 33 สังควานอนอุโบสถวัดยมหลวงวัดตายม 34 ทองจังโก้โลหะปราสาทวัดโลหะปราสาท 35 บาทเก่าวัดร้าง 36 แผ่นทองหลวงพ่อรีตานังกะโร 37 แร่บางไผ่ 38 แร่พรมชะแง้ 39 แร่เขาอึมครึม 40 แร่เหล็กน้ำพีที่หลอมแล้ว 41 เหล็กเปียก 42 วัชรธาตุ 43 พระแสงเก่า 44 ดาบเก่า 45 มีดเก่า 46 เหล็กเท้าพันตา 47 เหล็กพญาร้อยคุ้ง 48 เหล็กสารพัดหัก 49 เหล็กสารพัดบิน 50 เหล็กสารพัดตึง 51 โซ่ตวนขังนักโทษ 52 ตะปูยุดยึดโลงหลวงปู่จันทาถาวโร 53 ตะปูยุดโลงหลวงปู่ศรีมหาวีโร 54 ขวานเก่า 55 ซิวเก่า 56 ประตักแทงสัตว์ 57 เหล็กในเบญจพรรณกัลเม็ด 58 เงิน 59 ทอง 60 นาค 61 สำริด 62 ทองแดง 63 กริชโบราณเมืองเก่าสุโขทัย 64 หอกโบราณเมืองเก่าสุโขทัย 65 ลูกธนูโบราณที่สถูปปางปู่จาสมัยพุทธศตวรรษที่ 16 66 ตะขอช้างโบราณเมืองเก่าสุโขทัย 67 แผ่นจานทองเหลืองทองแดงเงินจานมือหลวงพ่อ 68 เหล็กตะแกรงอาถรรพ์ 69 ก้านชนวนแหวนพิรอดวัดสนวน 5 วาระ 70 แผ่นจาน108 คณาจารย์ 71 แหวนพิรอดวัดสนวน 5 วาระ 72 กระดิ่งช้างกระดิ่งเกวียนโบราณ 73 เหล็กแม่กุญแจโบราณสมาชิกนำมาร่วมบุญ 74 เหล็กราชทัณฑ์เก่าจังหวัดราชบุรีสมาชิกนำมาร่วมบุญ 75 กำไลมิเนียมโบราณสมาชิกนำมาร่วมบุญ 76 แผ่นจานหลวงพ่อรมจังหวัดบุรีรัมย์แผ่นจานหลวงปู่พวงจังหวัดบุรีรัมย์สมาชิกนำมาร่วมบุญ 77 เหล็กบุตรรถไฟเก่าจังหวัดกาญจนบุรีสมาชิกร่วมบุญ 78 กำไลเนื้อนวะ หลวงปู่ระไมทิตะมโนสวนป่าสมุนไพรจังหวัดเพชรบูรณ์สมาชิกนำมาร่วมบุญ 79 กำไรนาคราชสำริดเก่าสมาชิกนำมาร่วมบุญ 80 ตะแกรงเหล็กดัดเรือนจำเก่าจังหวัดราชบุรี 81 เหล็กอาถรรพ์จังหวัดเพชรบุรี 82 เหล็กอาถรรพ์เมนเก่าอำเภอปากชมจังหวัดเลย 83 เหรียญเงินบาทพญาครุฑปี 17 84 พระหลวงพ่อทวดเนื้อโลหะ 85 ชนวนพระกิ่งวัดช้างให้อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก 86 ทองล้นเบ้าหล่อพระศิวลีหลวงตาม้า 87 ทองล้นเบ้าหลวงพ่อค้ำดวงหลวงตาม้า 88 ทองล้นเบ้าหลวงปู่ดู 89 เหล็กไหล 90 ครุฑเก่า 91 เหล็กยอดฉัตรพระประธานอุโบสถวัดสักใหญ่ 92 เหล็กล่อฟ้าอุโบสถวัดสักใหญ่ 93 ดอกจำปีทองเหลืองหลวงพ่อสุโขทัยวัดสักใหญ่ 94 เชิงเทียนเจ้าศาลเจ้าเก่า 95 ลูกปืนที่ใช้ยิงปะทะแล้วชายแดนใต้ 96 เหรียญร้อยกว่าคณาจารย์ 97 ก้านช่อแหวนนาคราชหลวงพ่อสมบูรณ์วัดหงส์รัตนาราม 98 ก้านชนวนหล่อจากแผ่นจานเกจิทั่วประเทศหลอมรวมพระพุทธมหาตนมุนีศรีนครลำดวน 99 ผงตะไบพระกิ่งจาก อาจารย์กิจจาปี 2518 ที่เคยสร้างให้วัดสุทัศน์หลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเต๋100 ทองชนวนล้นเบ้าหลวงปู่หงสุสานทุ่งมน 101 ก้านชนวนหลอมโลหะหล่อพระพุทธชินราชหน้าวัดพระพุทธชินราชปี 60 102 ก้านชนวนพระกิ่งเตชะธรรมโม 103 แผ่นชนวน108คณาจารย์ 104 ตะขอช้างจังหวัดสุรินทร์ 105 ตะปูสังขวานร700 ปีสุโขทัย 106 ผานไถเก่า 107 ดาบโบราณ 108 เหรียญปู่เล่งเนื้อเงินผมบอกเลยอ่านมาเนี่ยเหนื่อยมากเพราะว่ารายการมันเยอะมากนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมีดหมอหลวงพ่อชิตวัดบ้านสนวนรุ่นสร้างโบสถ์ จำนวนการสร้าง 2.5 นิ้ว 2,000 เล่ม แล้วพบกันคลิปหน้าผม KC บารมีพุทธสโรราไปก่อนครับสวัสดีครับ